ก็คำว่าความดีเนี่ยนะครับ เราปกติเราอาจจะเคยได้ยินคนพูดกันอยู่บ่อยๆแต่ว่าท้ายสุดแล้วความดีนั้นเนี่ยจะเป็นความดีได้อย่างแท้จริงเราก็ต้องน้อมนำคำว่าความดีนั้นมาปฏิบัติเริ่มจากสิ่งง่ายๆอย่างกรณีอย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับก็อย่างถ้าเป็นก่อนนอนเนี่ยก็จะนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็กราบเท้าคุณแม่ก่อนเข้านอน แล้วก็เราก็ยังมีหน้าที่ใช่ไหมครับวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็ยังต้องมีหน้าที่ในการเรียน เราก็ตั้งใจเรียนให้เต็มที่ทำหน้าที่ของเยาวชนในวันนี้ให้ดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมทำนอกเหนือจากนี้ก็คือการทำกิจกรรมด้านจิตอาสาพัฒนาสังคม ในเครือข่ายองค์กรต่างๆนะครับการที่เราทำได้ทำความดีในวันนี้เนี่ยเมื่อเราโตขึ้นไป เราจะได้นึกทบทวนย้อนดูชีวิตของเราว่า สิ่งที่เราทำผ่านมามันจะเกิดเป็นความภาคภูมิใจ มันจะเกิดเป็น กระแสความดีที่ก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นตัวเราแล้วมันก็จะพัฒนาตัวเราให้ไปสู่จุดสูงสุดที่เราต้องการได้ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้เข้ามาร่วมโครงการนี้กันเยอะๆความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำแล้วไม่เสียหายนะครับดีกว่าการที่เราไปทำสิ่งอื่นๆที่ทำให้เราเสียเวลาแล้วก็ อาจจะไปทำสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรในสังคม ครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับ